เด็กหอเด็ก Health สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเด็กหอเด็ก Health รายการที่จะพาทุกคนนะครับมาเลือกทานอาหารที่ healthy ตามสไตล์ของเด็กหอนะครับในวันนี้เมนูยอดฮิตของเด็กหอนะครับนั่นก็คือชานมไข่มุก Happy or Healthy ในเมื่อมันเป็นเมนูยอดฮิตนะครับวันนี้ผมเลยจะมาสอนวิธีการทำชานมไข่มุกนะครับตามสไตล์ของเด็กหอเด็ก Health นะครับแต่เด็กหอทำทั้งที จะมาทำชานมไข่มุกธรรมดาธรรมดาไม่ได้นะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะสอนทำชานมไข่มุกทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันนะครับ โดยสูตรแรกนะครับจะเป็นสูตรปกติและอีกสูตรหนึ่งนะครับจะเป็นสูตรพิเศษตามสไตล์ของเด็กหอเด็ก Health ครับ และหลังจากนั้นนะครับเราจะให้เพื่อนๆลองชิมดูนะครับ แล้วก็โหวตว่าแก้วไหนมันอร่อยกว่ากันครับ โดยที่เพื่อนๆจะไม่รู้เลยว่าแก้วไหนเนี่ยมันใส่น้ำตาลชนิดอะไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปให้เพื่อนๆชิมเดี๋ยวผมขออนุญาตแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดที่เราจะใช้ทำชานมไข่มุกในวันนี้นะครับ ซึ่งมี ผงชา น้ำตาลสูตรพิเศษสไตล์เด็กหอเด็ก Health น้ำตาลทรายขาว นมข้นจืด และไข่มุกครับ หลังจากที่เราแนะนำวัตถุดิบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนขั้นตอนวิธีการทำนะครับ
ในขั้นตอนแรกเราจะใส่ผงชา สอง ช้อนโต๊ะละลายในน้ำร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร หลังจากนั้นนะครับ แก้วใบที่หนึ่งเราจะใส่เป็นน้ำตาลทรายขาว ส่วนแก้วใบที่สองเราจะใส่เป็นน้ำตาลสูตรพิเศษ ซึ่งนั่นก็คือน้ำตาลดอกมะพร้าวนั่นเองครับ หลังจากนั้นเราจะใส่นมข้นจืด สี่สิบห้า มิลลิลิตร เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของชานมนะครับ เดี๋ยวผมจะตักเสิร์ฟคู่กับไข่มุก โดยใส่ไข่มุกตามด้วยน้ำแข็ง และหลังจากนั้นก็นำชาที่เตรียมไว้เทลงเป็นอันเสร็จสิ้นครับ
และนี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับชานมไข่มุกที่เราได้ทำในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอเบิกตัวนักชิมมืออาชีพ คุณฟ้าใสขอเสียงปรบมือหน่อย ฮิวฮิวฮิว อ่าเดี๋ยวลองชิมแก้วแรกก่อน อ่า ออกตัวแรงออกตัวแรง อ่าชิมชิมแก้วสองชิมแก้วสอง <laughs> อร่อยไหม อ่าเก็บไว้ที่ใจก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาโหวตกันอ่าคนต่อไปมาเลย คุณพวครับ แก้วแรกก่อนแก้วแรก ทำไมดูกังวลขนาดนั้นอ๋อติดไข่มุกแก้วที่สองแก้วที่สอง คนสุดท้ายมาเลยครับ
พอแล้ว
อ๋อเราชิมจิมเราขับอะไรเนี่ย
เยอะเลย
เก็บเก็บความรู้สึกนี้ไว้ในใจก่อน อ๋อไม่แย่โอเคหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ชิมกันไปแล้วก็เดี๋ยวมาฟังผลโหวตกันว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกแก้วที่หนึ่งหรือแก้วที่สองนะครับเพื่อนๆเลือกแก้วไหน
หนึ่ง
แก้วสอง อ๋อแก้วหนึ่งทำไมอ่ะแก้วสองไม่อร่อยเหรอ
ชิมดิชิมเลย
อ่าได้ชิมแก้วทีละแก้วแล้วกัน
ชิมเยอะๆเลย เอาอีก
อร่อย อร่อยอร่อย อร่อยเหมือนกันมันอร่อยคนละแบบอันนี้มันจะมันจะหวานแต่นี้มันมันจะออกเป็น <laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวปลายๆอันนี้สาระเลยนะแก้วที่เพื่อนๆโหวตกันว่าอร่อยเนี่ยมีน้ำตาลถึงสิบหกกรัมเลยนะในแก้วเนี้ย
แล้วสองแก้วนี้มันต่างกันยังไง หกกรัมก็ไม่เยอะนี่
ไม่เยอะก็บ้าแล้วยังนี้อันนี้ยังไม่รวมไข่มุกเลยนะและในที่เราชงเนี่ยไม่มีครีมเทียมคือถ้าไปซื้อตามร้านปกติเนี่ยมันมากกว่าสิบหกกรัมมันอาจจะมีถึงสี่สิบหกกรัมเพราะมันต้องรวมทั้งนมข้นหวานครีมเทียมวิปครีมอีกซึ่งมันเกินที่ร่างกายจะได้รับต่อวันก็คือไม่เกินยี่สิบสี่กรัมต่อวันซึ่งถ้าเปรียบเทียบเห็นภาพเนี่ยหนึ่งช้อนโต๊ะเนี่ยมันจะเท่ากับสิบห้ากรัมซึ่งในชานมไข่มุกปกติเนี่ยจะมีประมาณสามช้อนโต๊ะแค่น้ำตาลนะ
น้ำตาลทรายก็ทำให้เราสดชื่นนี่
เอางี้มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเอามามามาฟังข้อดีก่อนข้อดีของน้ำตาลทรายเนี่ยเมื่อเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถดูดซึมเข้าสู่เส้นเลือดได้โดยตรงทำให้เวลาเรากินแล้วเราเราจะรู้สึกสดชื่นทันทีหลังจากที่เราดื่มแต่ว่าข้อดีตรงนี้มันก็มีข้อเสียในเมื่อมันดูดซึมได้ง่ายมันทำให้มันเข้าสู่เส้นเลือดโดยตรงทำให้ร่างกายเนี่ยผลิตอินซูลินขึ้นมาเกินความจำเป็นและถ้าเราได้รับปริมาณมากๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงแล้วก็หน้าหน้ามันจะแก่แต่ว่าตัวเนี้ยน้ำตาลดอกมะพร้าวเป็นน้ำตาลสูตร healthy ของเราเนี่ยข้อดีของมันเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะให้ทั้งความหวานแล้วก็ให้ทั้งพลังงานด้วยคือเวลาเรากินเข้าไปเราจะรู้สึกว่ามันจะอิ่มท้องมันจะไม่หิวบ่อยแล้วก็ในเนี้ยมันจะมีทั้งโปรตีนเกลือแร่สังกะสีแร่ธาตุแล้วก็กรด glutamic acid ถึงแม้ว่ามันจะเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์แล้วก็มีแร่ธาตุในน้ำตาลเนี่ยสูงหรือว่าเยอะแต่ว่าเราก็ควรเลือกบริโภคน้ำตาลแต่พอดีเพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์รายการเด็กหอเด็ก Health รู้อย่างนี้เรามาหาตัวช่วยดีๆให้กับร่างกายของเรากันดีกว่าครับสปอนเซอร์ และหากกำลังมองหาน้ำตาลดอกมะพร้าวที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพเราแนะนำนี่เลยน้ำตาลดอกมะพร้าวทำมานานรสชาติกลมกล่อมของหวานกำลังดีหาซื้อง่ายๆที่ Shopee Lazada แฟนเพจชิวาดีและร้านค้าชั้นนำทั่วไปดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นชานมไข่มุกที่ใส่น้ำตาลยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับเราควรบริโภคแต่พอดีแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพชานมไข่มุก Happy or Healthy by เด็กหอเด็ก Health วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเมนูยอดฮิตของเด็กหอครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตาม อี พี หน้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายอันนี้ขอนะคะไปแล้ว